สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม มาเพาะเห็ดปลวกเห็ดโคนกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูรังปลวกจำลองกันก่อน ก่อนที่เราจะนำเชื้อเห็ดปลวกมาราดรดนะครับ ดูนะครับ ดูรังปลวกกันก่อนครับ รังปลวกจำลองที่ผมสร้างไว้นะครับ ผ่านไป1 อาทิตย์แล้วนะครับ ก็จะมีตัวปลวกขึ้นมาแล้วนะครับ ดูนะครับท่านผู้ชม มีตัวปลวกขึ้นมาแล้วนะครับ เมื่อเห็นตัวปลวกนะครับ ให้เรานำเอาหัวเชื้อมาราดรดนะครับท่านผู้ชม หัวเชื้อ1 ลิตรนะครับ หัวเชื้อ1 ลิตร ผสมกับน้ำ 3-5 ลิตรนะครับ หัวเชื้อ1 ลิตรนะครับ ผสมกับน้ำ 3-5 ลิตรนะครับท่านผู้ชม น้ำครับ ผสมกับน้ำนะครับผสมกับน้ำ โอเคนะครับท่านผู้ชม เมื่อเราผสม หัวเชื้อกับน้ำแล้วนะครับ เรามาราดรดให้เปียกชุ่มนะครับให้เปียกให้ชุ่มเลยนะครับท่านผู้ชม ราดรดให้เปียกให้ชุ่มเลยนะครับ โอเคนะครับเมื่อเรารดหัวเชื้อเสร็จนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็เอาดินกลบนะครับท่านผู้ชม เอาดินกลบนะครับ เอาดินกลบปิดให้มิดเลยนะครับท่านผู้ชม เพื่อให้ปลวกได้กินอาหารทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนะครับ เอาดินกลบปิดให้มิดนะครับ พอเรากลบดินเสร็จ นำน้ำมาราดรดให้ชุ่มอีกครั้งนะครับ รดน้ำประมาณ 1-2 สัปดาห์นะครับ รด วันเว้นวันนะครับ 1-2 สัปดาห์แรกวันเว้นวัน หลังจาก2 สัปดาห์ไปแล้วนะครับ ค่อยๆรด2 วันต่อครั้งก็ได้นะครับ หลังจาก2 สัปดาห์ไปแล้วเราค่อยรดน้ำ2 วันต่อครั้งก็ได้ เพื่อจะได้รักษาความชื้นรักษาอุณหภูมิให้พอเหมาะนะครับ เพื่อจะได้รักษาความชื้นรักษาอุณหภูมิให้พอเหมาะ ทิ้งไว้ประมาณ 4-6 เดือนนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ 4-6 เดือน ก็จะเริ่มมีเห็ดปลวกงอกขึ้นมานะครับ ก็จะเก็บกินเก็บขายก็ได้นะครับ หลังจากเก็บเห็ดแล้วนะครับ ให้เอาน้ำมาราดรดตรงบริเวณที่เห็ดขึ้นนะครับ ให้เปียกให้ชุ่มนะครับ ให้เปียกให้ชุ่ม ทำอย่างนี้ทุกครั้งหลังเก็บเห็ดนะครับ แต่ต้องเหลือเห็ดไว้พอสมควรนะครับ แล้วปล่อยให้บานเต็มที่จนแห้งเหี่ยวนะครับ เพื่อจะได้เพิ่มปริมาณสปอร์ในพื้นที่นะครับ ภายใน 4 เดือนนะครับ จะมีเห็ดปลวกงอกขึ้นมาใหม่อีกหนนะครับ ภายใน 4 เดือน จะมีเห็ดปลวกงอกขึ้นมาใหม่อีกหน เก็บเห็ดหมดราดน้ำลงไปให้ชุ่มอีกครั้งนะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จะได้เก็บเห็ดปลวกทุกๆ 4 เดือนนะครับ ซึ่งในปีหนึ่งนะครับ ซึ่งในปีหนึ่งจะมีเห็ดปลวกงอกมาให้เก็บ ปีละ 3 ครั้งนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมลองไปทำดูนะครับ หวังว่าแนวทางการเพาะเห็ดปลวกครั้งนี้นะครับ จะนำให้ท่านผู้ชมเอาไปต่อยอดสร้างรายได้ หรือนำไปบริโภคในครัวเรือนได้นะครับ ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ